แคทเธอรีน เจอกันอีกแล้วนะ
ゲーネ。
น่าขันสิ้นดี ว่ากันว่า
肉体に縛られているがために、
มนุษย์ถูกจองจำไว้ในกายหยาบ
いつまでも世界の真実にたどり着けない。
ไม่สามารถเข้าถึงความจริงของโลกได้ แต่ฉันเพิ่งเคยเห็นฉากที่ไร้สาระแบบนี้เป็นครั้งแรก
それは知っていたけれど、これほ
แต่ ฉันจำผิดคนเบอร์ทำไมแคทเธอรีนตัวนี้มันดูแซบจัง ดูปากเสีย
よく見なさい。
ลองดูให้ดีๆสิ คนที่อยู่ตรงหน้าพวกเธอตอนนี้คือ
あなたたちの前にいるの、ファデュイ執行
มาริโอเน็ต
第7 位。
ผู้บริหารลำดับที่ 7 ของฟาทุยยังไงล่ะ
傀儡よ。
sandrone marionette อันดับที่ 7 ของ The Eleven Harbinger แห่งฟาทุย ชอบความที่แม่งมีคำกับโลโก้ขึ้นนี่แหละ ต่อไปต้องมารับคำขอของเธออย่างนั้นเหรอ ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่แคทเธอรีน
ってるじゃない。私の作ったきだけこだわるのよ。
พวกเธอชอบจักรกลที่ฉันสร้างขึ้นมาขนาดนั้นเลยเหรอ มาริโอเน็ตเป็นคนสร้างแคทเธอรีนขึ้นมาอย่างนั้นเหรองั้นแสดงว่าทุกความเคลื่อนไหวของพวกเราก็อาจถูกฟาทุยจับตาดูอยู่งั้นสิ โอ้โห น่าจะแค้นกูน่าดูเลย ไม่เคยให้พูดจบประโยคเลยแต่กิวก็ไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีอะไรอะปกติแคทเธอรีนก็ช่วยพวกเราอยู่บ่อยๆ ต่อไปก็แค่ให้พูดจบประโยคบ้างก็ดี ที่เราเจอกันวันนี้ ก็แค่จะมาเตือน พวกเธอตามมารยาทเท่านั้น ฉันขอแนะว่าพวกเธออย่ามามีเรื่องกับฟาทุยเลยไม่งั้นครั้งหน้าที่เจอกันฉันจะไม่รักษามารยาทอะไรแล้วนะเจอส้นตีนกูแน่
次、礼儀とか関係なく、てもらうから。
ยังกล้าพูดอีกอะพวกฟาทุยอย่างพวกเธออะที่เป็นตัวการทำเรื่องเลวร้ายในนอตคายน่ะ
เธอเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า แค่เพราะน็อตคายไม่มีคนคอยดูแลก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ควรมีคนมาคอยดูแลนะฟาทุยก็แค่กำลังช่วยสร้างระเบียบใหม่ให้กับที่นี่ก็เท่านั้น
何も何も管理さいからって管理されるべきではない意味にならないわ。ファデュイはここで。
เชื่อก็บ้าแล้ว
言いたいことはそれだけよ。
สิ่งที่ควรพูดฉันก็พูดไปหมดแล้วต่อจากนี้จะเลือกยังไงก็ใช้สมองที่มีพื้นที่จำกัดของพวกเธอ
手がどう受け入れるか、その限られた容量のお罪で、
ไปคำนวณอย่างยากเย็นเอาเองก็แล้วกัน
せいぜい演算することね。として、
สุดท้ายด้วยมารยาทของสุภาพสตรี
あなたたち望んでいること、星と深淵を目指せ、
มุ่งสู่ดวงดาวและก้นเหว
ファデュイの領域、
ยินดีต้อนรับสู่น็อตคลายถิ่นของฟาทุย
ナドクライへようこそ。
เฮ้ย น่าโมโหชะมันอ่ะทำไมถึงได้มั่นหน้าขนาดนั้นวะแม่งเอ้ย
ว่ากู มันว่ากู มีพื้นที่ในสมองน้อย มันว่ากูเจเมอร์